สี่สัญญาณเขาไม่ใช่สามีในอนาคตสำหรับคุณ ข้อหนึ่งไม่สม่ำเสมอ ถ้าเกิดว่าผู้ชายที่คุณคบอยู่นะคะ คุณสังเกตว่าทำไมเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย เดี๋ยวแบบติดต่อไม่ได้เลย ส่งข้อความไปไม่ตอบเลยอะไรแบบนี้ เดี๋ยวแบบขาดการติดต่ออะไรแบบนี้ ผู้ชายที่ไม่เสมอต้นเสมอปลาย หรือว่าไม่สม่ำเสมอเนี่ยแปลว่าเขาไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ ไม่ใช่คนในอนาคตสำหรับคุณนั่นเองนะคะ เพราะผู้ชายที่เราจะรู้ว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้สามารถเป็นสามีที่ดีในอนาคตได้หรือเปล่า เขาจะเสมอต้นเสมอปลาย เขาเคยทำกับคุณแบบไหน เขาก็จะทำแบบนั้น เคยโทรเช็คคุณ เคยโทรหาคุณ เคยพาคุณไปเดินเล่นไปกินข้าวอะไรแบบนี้ เขาก็จะทำแบบนั้นนะคะ ดังนั้นแล้วผู้ชายที่ไม่สม่ำเสมอแปลว่าเขาไม่ใช่คนคนนั้นสำหรับคุณค่ะ ข้อสอง ถ้าเขาไปไหนมาไหนหรือว่าไปต่างจังหวัด เขาไม่พูดกับคุณหนึ่งวัน หรือว่าหนึ่งอาทิตย์ หรือว่านานกว่านั้น ผู้ชายที่ขาดการติดต่อกับคุณนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอาจจะแบบไปเที่ยวกับเพื่อนใช่ไหมคะ ไปกับครอบครัว หรือว่าไปประชุม เขาขาดการติดต่อกับคุณ ไม่ส่งข้อความ ไม่โทรมาหาคุณ หรือว่าไม่วิดีโอคอลหาคุณ หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ แปลว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนที่ใช่ หรือว่าไม่ใช่สามีที่ดีในอนาคตนั่นเองนะคะ เพราะผู้ชายที่หายเงียบไปเลยนะคะ ไม่ติดต่อไม่ส่งข่าวมาหาคุณเนี่ย แปลว่าเขาอาจจะมีความลับอะไรกับคุณอยู่นะคะ หรือว่าเขาไม่เห็นคุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขานั่นเอง เพราะผู้ชายนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอาจจะมี ธุระใช่ไหมคะ ไปทำงานไปประชุมเขาต้องโทรหาคุณ โทรไม่ได้ก็ต้องส่งข้อความ แต่ก็ต้องโทรได้แหละนะคะ เพราะว่าคนเราเนี่ยแบบมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันใช่ไหมคะ ไม่มีใคร ยุ่งมากเกินพอสำหรับผู้หญิงที่รัก แต่ถ้าสาวๆเจอผู้ชายแบบนี้ก็โบกมือลาได้เลยค่ะ ข้อสาม ไม่สนใจที่จะรู้จักคุณจริงๆ ถ้าเกิดว่าสาวๆคบกับผู้ชายคนหนึ่งมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เขาไม่เคยถามแบบว่า เรื่องส่วนตัวคุณเลยนะคะ เรื่องส่วนตัวในที่นี้หมายความว่าเขาไม่เคยถามว่าเออพ่อแม่เธอเนี่ยอายุเท่าไหร่เหรอ ท่านอยู่ที่ไหนเหรอ ท่านเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม เธอมีพี่น้องกี่คนเหรอ เธอชอบอะไร เธอมีเป้าหมาย เธอมีความฝันอะไรไหม เขาไม่อยากรู้ลึกไปกว่านั้น ก็แปลว่าเขาไม่ได้จริงใจกับคุณนั่นเองค่ะ ผู้ชายที่เขาไม่ได้จริงใจกับคุณ เขาก็คบคุณแบบเล่นๆ เป็นทางผ่าน แค่สนุกไปวันๆเท่านั้นเองนะคะ เพราะถ้าเปรียบเทียบแล้วผู้ชายที่เขาให้ความสำคัญกับคุณจริง เขาจะอยากรู้จักคุณมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น เออ ถ้าเกิดว่าเธอมั่นใจในตัวฉันแล้วนะ พาฉันไปเจอพ่อแม่เธอหน่อยนะ เขาจะถามคุณว่าคุณเนี่ยอยากทำอะไรในอนาคต คุณมีเป้าหมาย คุณมีความฝันอะไร อะไรที่คุณชอบ อะไรที่คุณไม่ชอบ อยากรู้จักครอบครัวคุณ อยากรู้จักเพื่อนสนิทของคุณอะไรแบบนี้นะคะ นี่ก็แปลว่าเขาจริงใจ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่อยากรู้จักคุณมากยิ่งขึ้น ก็โบกมือลาได้เลย แสดงแสดงว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่สำหรับคุณค่ะ ข้อสี่ คุณเครียดเมื่ออยู่กับเขา ผู้ชายที่คุณรู้สึกเครียดมากๆเมื่ออยู่กับเขานะคะ เมื่อไหร่ก็ตามเจอเขา คุณจะเครียดมากๆเลย เขาจะมีเรื่องปวดหัวมาเล่าให้คุณฟังตลอดเลยเรื่องดราม่าเรื่องคนนู้นเรื่องคนนี้เรื่องแบบไม่เป็นเรื่องแล้วเอาเรื่องต่างๆนานาเนี่ยมาทำให้คุณเนี่ยปวดหัวแล้วก็เครียดตามไปด้วย หรือแม้กระทั่งเขาอาจจะทำอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์หัวเสียอารมณ์ไม่พอใจ คุณอยู่ได้แล้ว คุณรู้สึกไม่สบายใจ คุณอยู่ได้แล้ว คุณเครียดมากๆเลย นี่ก็แปลว่าไม่ใช่สามีในอนาคตสำหรับคุณนั่นเอง เพราะผู้ชายที่จะอยู่กับเราได้ตลอดชีวิต เขาต้องทำให้เราสบายใจสบายกาย แบบว่าคูลอะไรแบบนี้ อาจจะมีเรื่องเครียดหน่อยนะคะ เมื่อเขามีปัญหา แต่มันจะไม่ใช่ทุกครั้งที่คุณอยู่กับเขานั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่านะคะสาวๆเจอผู้ชายแบบนี้ตามสี่ข้อที่คุณนุชพูดมานะคะ ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องมาทนปวดหัว ไม่ต้องมาทนเครียดอะไรเลยนะคะ เพราะเรามีคุณค่าคู่ควรกับผู้ชายที่เห็นคุณค่าในตัวเรา คุณคู่ควรกับผู้ชายที่ดีกว่านี้ ดังนั้นแล้วจงเลือกตัวเองก่อนนะคะ อย่าไปแบบว่า เอ้ย เดี๋ยวเขาจะเสียใจไหมที่ฉันเลิกกับเขา ไม่นะคะ คุณอย่าอยู่กับผู้ชายที่ทำให้คุณเครียดไปเสมอ เพราะผู้ชายแบบนี้จะทำให้คุณไม่มีความสุขตลอดชีวิต ลองเช็คตามสี่ข้อที่คุณนุชพูดมานะคะ และถ้าใครนะคะสนใจกาแฟคุมหิวของคุณนุชเป็นแบรนด์คุณนุชเองนะคะ ที่รสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ คนผอมก็กินได้นะคะ คนผอมที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย ซึ่ง สองสาม วันก็ไม่ค่อยเข้าห้องน้ำ แต่กินตัวนี้ได้ผลแน่นอน คุณจะเข้าห้องน้ำคล่องมากๆ แล้วก็ไม่แบบไม่ระบายแบบท้องเสียนะคะ ระบายแบบปกติอะไรแบบนี้ แล้วเวลากินอาหารเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าเอ้ยกินไปแล้วอิ่มเร็วมากๆเลย ตัวนี้จะช่วยคุมหิวผิวใสด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจหรือว่า inbox มีน้องแอดมินรอตอบอยู่ที่นั่นนะคะ คุณนุชมีราคาโปรโมชั่นให้ เอฟ ซี คุณนุชทุกๆคนนะคะ ด้วยรักจากคุณนุชค่ะ